ตอนการตั้ง off อุปกรณ์ AutoReclose ของสถานีชัยบาดาล สอง มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Selector Switch ปรับไปที่ Local ขั้นตอนที่ สอง Cut Off Switch ให้ตั้งไปที่ตำแหน่ง Off จะมีสถานะไฟโชว์ขึ้นสีเหลือง On AutoReclose ให้กลับมาดูที่ Selector Switch ว่าอยู่ตำแหน่ง Local หรือไม่ ถ้าอยู่ในตำแหน่ง Local อ่า คราวนี้ให้กลับมาที่ Cut Off Switch ให้ปรับไปที่ตำแหน่ง On สถานะไฟจะหายไป จะอยู่ในสภาวะปกติ